iPad มือสองอาจจะรุ่นเก่าเกินกว่าจะใช้เรียนออนไลน์ได้ แต่ว่าต้องเลือกยังไงเพื่อไม่ให้ถูกพ่อค้าแม่ค้าหลอก วันนี้ออมจะแบไต๋ให้รู้เลยค่ะ iPad นะคะถือเป็นอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ที่เพื่อนๆให้ความสำคัญมากๆ แล้วก็ให้ความสนใจรองลงมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่ามีหน้าจอที่ใหญ่ แล้วก็สามารถขีดเขียนได้ตามใจชอบ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ต้องประหยัดแบบนี้นะคะ ก็มีบุคคลไม่หวังดีเอา iPad รุ่นเก่าเนี่ยมาหลอกขายในราคาถูก โดยอ้างว่าสามารถใช้เรียนออนไลน์ได้นะคะ ทั้งๆที่จริงแล้ว iPad รุ่นเก่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็ไม่สามารถใช้เรียนออนไลน์ได้ค่ะ คนที่คุ้นเคยกับระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยก็จะรู้เป็นอย่างดีนะคะว่า ปกติแล้ว Apple เขาจะตัดการรองรับแอปพลิเคชันจากอุปกรณ์เก่าๆ ด้วยเหตุผลในเรื่องของประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยนะคะทำให้ผู้ใช้อย่างเราเนี่ยจะต้องอัปเกรดไปใช้อุปกรณ์รุ่นที่ใหม่ขึ้น เพื่อที่จะสามารถใช้แอปใหม่ๆได้นั่นเองค่ะ จากเหตุผลนี้นะคะทำให้มีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสนำ iPad รุ่นเก่ามาขายในราคาถูก แล้วก็อ้างว่าสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom Google Classroom หรือว่าเป็น Microsoft Teams รวมไปถึงสามารถรับชมคอนเทนต์เพื่อการศึกษาบนโลกออนไลน์อย่าง YouTube ได้ด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะ iPad หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็ไม่รองรับแอปพลิเคชันเหล่านี้แล้วค่ะ แล้วแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาเนี่ยรองรับระบบปฏิบัติการเวอร์ชันไหนบ้าง จากข้อมูลเราเนี่ยจะเห็นนะคะว่าการใช้งานแอป Microsoft Teams Google Classroom Google Meet แล้วก็ Line บน iPad เนี่ยจำเป็นจะต้องมี iPad OS 12.0 หรือว่าใหม่กว่านั้นขึ้นไปนะคะ ถึงจะใช้งานได้ ส่วนแอป Zoom ก็จำเป็นจะต้องมี iPad OS 8.0 หรือเวอร์ชันใหม่กว่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นแอปเพื่อการศึกษาที่ร้องขอระบบปฏิบัติการรุ่นต่ำที่สุดในกลุ่มเลยค่ะ แล้ว iPad รุ่นเก่าแต่ละรุ่น สามารถอัปเดตระบบปฏิบัติการได้ถึงเวอร์ชันไหนบ้าง ทีมงานแบไต๋รวบรวมข้อมูลมาให้ตามนี้เลยค่ะ โดย iPad mini iPad Gen 2 iPad Gen 3 และ iPad Gen 4 จะรองรับการใช้งานแค่แอป Zoom เท่านั้น ส่วน iPad mini 2 iPad mini 3 และ iPad Air 1 จะรองรับการใช้งานทุกแอปที่กล่าวมาเลยค่ะ นอกจากรุ่นข้างต้นแล้วนะคะ iPad รุ่นอื่น ๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ย ก็ยังรองรับระบบปฏิบัติการ iPad OS 14.7 ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบันทำให้ยังสามารถใช้งานแอปที่กล่าวมาได้ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แม้ว่า Apple นะคะจะมีฟีเจอร์ที่ช่วยให้อุปกรณ์รุ่นเก่า สามารถดาวน์โหลดแอปเวอร์ชันเก่าไปใช้งานได้ แต่วิธีนี้ออมไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าแอปเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะไม่ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพทำให้มีบั๊กเยอะ แล้วก็อาจจะมีช่องโหว่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วย และอีกหนึ่งสาเหตุนะคะก็คือ Apple ID ที่ใช้ล็อกอินในอุปกรณ์รุ่นเก่าเนี่ยจะต้องเคยดาวน์โหลดแอปเวอร์ชันล่าสุดมาก่อนแล้ว เราจึงจะสามารถดาวน์โหลดแอปเวอร์ชันเก่ามาใช้งานได้ ซึ่งถือว่าวิธีการเนี่ยยุ่งยากพอสมควรเลยนะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ ตอนนี้เนี่ยออมขอยกให้ iPad OS 14.7 หรือว่ารุ่นปัจจุบัน เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเลือกซื้อ iPad ในตอนนี้นะคะ เพราะว่านอกจากเราเนี่ยจะได้ใช้แอปที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยแล้ว เรายังไม่ต้องกังวลด้วยนะคะ ว่าจะตกขบวนของการอัปเดตระบบปฏิบัติการ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่ใน 2-3 ปีนี้แน่นอนค่ะสำหรับ iPad รุ่นที่แนะนำนะคะก็คือ iPad Gen 5 ขึ้นไป iPad mini 4 ขึ้นไป iPad Air 2 ขึ้นไป แล้วก็ iPad Pro ทุกรุ่นเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากใช้ Apple Pencil แต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นไหนรองรับบ้าง สามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของ Apple เลยค่ะสำหรับ iPad รุ่นที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ยังมีขายในเว็บไซต์ของ Apple นะคะ เราสามารถซื้อมือหนึ่งในราคานักศึกษาได้ด้วย ก็ลองคำนวณราคาดูนะคะ ก่อนที่จะซื้อมือสอง เพราะว่าในบางรุ่นเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่าเมื่อเราเทียบกับการใช้งานในระยะยาวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ออมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้านะคะ ตรวจสอบความต้องการในการใช้งานให้ดี อย่ารีบซื้อเพียงแต่ว่าของมันถูก เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเสียเงินเกินความจำเป็น ถ้าของที่เราซื้อมาใช้งานไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ